สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้จะทำเมนูที่เก็บตัวอีกนะคะ คือว่าเมนูปลากระป๋องนะคะ วันนี้จะทำไอ้น้ำยา ปลากระป๋องนะคะ เครื่องปรุงก็ใช้เครื่องน้ำยาป่าธรรมดานี่นะคะ วันนี้ ไม่ตำแล้ว เดี๋ยวมือร้อน
มีอะไรบ้างครับ
มีพริกแห้ง
พริกแห้ง
ใช้พริกแห้งเนี่ย
แช่น้ำไว้
พริกนะแช่น้ำไว้ แล้วก็มีกระเทียม หอมตะไคร้หัวกระชายนะไอ้พวกนี้เราต้องปั่นหมดไอ้นี่ที่ทุบๆไปเดี๋ยวก็ใส่ในหม้อแกง
อันนี้ในส่วนนี้ก็คือ
ใส่ในหม้อแกง
ส่วนในหม้อไอ้ส่วนนี้คือตำ
ตำคนนี้เราก็ปั่นเลยเดี๋ยวนะอันนี้ใส่พวก
แล้วมีเครื่องปรุงเครื่องส่วนผสมอะไรบ้าง
ผสมนี่ของจี้เพ็กนะคะ มีไอ้
ตีนไก่
ปลากระป๋อง
เอาปลากระป๋อง
แล้วก็ตีนไก่นี่ต้มให้มันสุกก่อน มันจะได้ไวขึ้น แล้วก็น้ำปลาร้าต้มเองนะคะ
น้ำปลาร้า
ปลาร้าอะไรที่เขาซื้อมาให้มันก่อน
สุโขทัย
สุโขทัยเนี่ยจี้เพ็กต้มเองหอม
หอมนะ
หอมน่ากินจริงๆหอมหอม แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บไอ้ผงปรุงรสหน่อยนึง
ผงชูรส
แล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็กะปินิดนึงนะคะใส่เอาชูรส
แล้วก็ผักก็จะมีต้นหอมผักชี
เดี๋ยวพอสุกแล้วสับใส่ต้นหอมผักชีหน่อยหน่อยหน่อยนึงให้มันหอมนะปรุงรสด้วย ตอนนี้จะปั่นเครื่องก่อนนะคะ พริก แห้ง ขี้เกียจตำแล้ววันนี้ไม่ต้องโขลกแล้ว นี่กระชาย ตะไคร้ และกระเทียม หัวหอม หัวหอมไอ้นี่เราไว้ใส่ตอนที่ลงในหม้อนะพวกนี้นะ ลงหม้อไอ้นี่ที่ทำไว้เป็นชิ้นเล็กๆนี่เอามาปั่น ปั่นก็เดี๋ยวก็ต้องเติมน้ำหน่อยนึงก่อน เดี๋ยวเครื่องมันไม่ทำงาน ดู ไอ้เครื่องนี้เครื่องโบราณแล้วนี่ ป้าจี้เพ็กซื้อตั้งหลายเครื่องใหม่ตั้งหลายเครื่องแล้วแต่เครื่องนี้ยังใช้ได้ก็เอาชอบมันเอามาใช้อยู่นั่นแหละ
ดูจาก สีแล้วนี่ผ่านสงครามมาเยอะนะ
ใช่ ใส่กะปิไปเลยนะคะ ปีนิดนึง เครื่องฉุนอย่างแรงเลย อ้าว ไม่นานมาเสร็จ เครื่องนี้กับปั่นไว้ปั่นเครื่องจริงๆอะมีเครื่องก่อนเครื่องนู้น ปั่นน้ำปั่นเนื้อไม่เครื่องนี้ทนอย่างแรงทนมหาศาล
เดี๋ยวเราค่อยเทลงหม้อเลยนะครับ
เทลงหม้อเลยนะคะ เทลงหม้อเลยเดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟ เทใส่หม้อเลย
ขึ้นจมูกเลยเนี่ยยืน
ขึ้นไปเครื่องมันหอมขึ้นจะดุด
ขนาดยืนไกลๆนี่เตะจมูกเลยนะ เอาล้างครก <laughs> น้ำล้างครก
ไม่ต้องละเอียดมากหยาบๆก็ได้เครื่องน้ำยาป่า
นี่จี้เพ็กทำตอน 4 โมงเย็นนะ ใช้วิธีรวบรัด
เพราะน้ำซอสมันแดงอยู่แล้ว ที่ลองถ้าเราใส่พริกแดงเข้าไปมันจะแดงมาก
เมื่อกี้ก็หนุ่มถามจี้เพ็กว่าทำไมไม่เอาปลาปั่นกับเครื่อง บอกตรงเลยนะ ลืม
ปั่นตามไม่เป็นไร
<laughs> ปั่นตามไปใหม่
ปั่นตามไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ลืมกันได้ ลืมกันได้
หยดน้ำสักนิดเดี๋ยวน้ำแห้งปั่นยาก ไม่มีปัญหา
ดีสวยนะ
ละเอียดแล้ว
มันก็ไม่แดง
เทลงไปเลยใส่ลงไปเลย ปลาก็ปั่นหมด
ปั่นหมดนะครับวันนี้
โอ้อร่อยอ่ะ
รีบครับวันนี้รีบ หิวแล้วครับหิวแล้ว
งามหน่อยต้นหลังบ้านเนี่ยอยู่ตรงบ้านเราครัวร้อนกัน อันหนุ่มเนี่ยนี่น้ำแกงนี่นะคะ โอ้น่ากินมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปครัวร้อนตามมา โอ้ใส่ตีนไก่ไปอีกใส่ปลาร้าไปอีกหนุ่มเมื่อรับรอง ยอดตามมาตามมาหนุ่มเดี๋ยวว่าไม่เรียกอีกนะอันนี้เครื่องเนี่ยเอามาตั้งไฟแล้วนะคะ สบายสบาย ให้น้ำแกงเดือดก่อนเดี๋ยวก็ใส่ตีนไก่พระบาทาก็สุกแล้วเนี่ย แม่ต้มมาแล้วนะคะเนี่ยจี้เพ็กต้มมาแล้วนะคะ มันจะได้ไวขึ้น นี่เลือกได้นะภูเก็ตเราเนี่ย เราจะเอาที่นิ้วมันเอาแต่นิ้วโดยเฉพาะเลยนะเพราะเขาให้เลือกเนี่ย แม่ค้าขายไก่ก็ใจดีให้เลือกได้นะ เอาแต่นิ้ว หน้าแข้งมันไม่เอานะ เนี่ยเราจะใส่นี่ลงไปนะ ขาทุบ ให้มันหอมๆ รากผักชีก็ทุบ อันนี้ไอ้ กระชายทุบ ใส่ลงไปให้มันหอม แต่พอใกล้จะสุกแล้วเราก็ใส่นี่ทีหลัง ใบมะกรูด ต้นหอม ใส่ตีนไก่ลงไปนะ ตีนไก่นี่ต้องไม่สุกซะก่อน มันจะได้ไว ลวกน้ำทิ้งแล้วต้องไม่สุก จะได้ไม่คาว ปลาร้าปลาร้าปลาร้าใส่หมดเลย เพราะมันจืดอยู่ เพราะเราตำเครื่องเราไม่ใส่เกลือ เข้าใจไหม กะว่าจะเอาน้ำแต่รสชาติปลาร้า ปั่นเครื่องไม่ได้ใส่เกลือเลย กะไว้แล้ว ใส่แต่กะปิเต้าหัวแม่มือนี่ กะว่าใช้น้ำปลาร้าล้วนๆมันจะได้หอม จะได้ชื่นใจ ผงชูรสนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ใส่นะ น้ำตาลปี๊บนิดนึง แต่นั้นเราเลือกได้นะ น้ำตาลทรายนิดนึง น่ากินอย่างแรงเลยนะลุง เพิ่มรสชาติด้วยน้ำปลา สักหน่อย ให้มันหอมๆใส่นี่ลงไปนะคะ ต้นหอมกับใบมะกรูด ใส่ลงไป โอ้โหปลานี่มันอร่อยหอม อร่อยกว่าปลาสดอีกนะ น้ำแกงมัน ต่อไปนี้จะทำการชิมแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ ชิมแล้ว ของโปรตีนไก่ เขาเรียกคล้ายๆโปรตุเกสนั่นนะใช่ไหม คล้ายกันนะ แบบนี้ ต้องชิมแล้วทำการชิม กินดีกินดี
จินรู้ไหมว่ามันเป็นปลากระป๋อง
มันหอมอ่ะ มันไม่รู้แต่ว่ามันหอมมันหอมเป็นพิเศษหอม มีกลิ่นหอม มันหอมมันไม่มีกลิ่นคาวเลย
<coughs> หอมอะไรกระชาย
หอมกระชายกับเครื่องสะดุดกระปลาใส่เข้าไปโอ้ยมันหอม
เผ็ดไหม
พอสุกขึ้นมาแล้วไม่เผ็ด รสชาตินะออกมีเค็มนิดนึงแล้วก็กลิ่นหอมปลา กลิ่นหอมเครื่องปลาไม่มีกลิ่นคาวเลยออกเหมือนกับกลิ่นปลากระป๋องนิดๆอ่ะ อร่อยแต่มันไม่ถึงกับออกชัด มันไม่มีกลิ่นคาวเลยทำให้หอมอ่ะ หอมชวนกินมากๆเลย กลิ่นมันนะกลิ่นมันนะไอ้นั่นนำอยู่แล้วหัวกระชายขนมจีนเนี่ย น้ำยาป่า มีกลิ่นกระชายนำนิดๆและเผ็ดนิดๆนะไม่ต้องเผ็ดมาก อร่อยจริงๆสุดยอดเลย ช่วงนี้สบายอะไรอะไรก็นิยมปลากระป๋องกันเราต้องใช้เป็นประโยชน์เอาปลากระป๋องมา ทำกับข้าว หลากหลายเลยเดี๋ยวนี้ เขาทำกัน วันนี้เจ๊เพ็กก็ ลองปลากระป๋องมาทำน้ำยาป่า ใช้ได้อร่อยกว่าปลาอร่อยกว่าปลาทะเลอีกนะ มันไม่มีกลิ่นคาวเลย มันหอมนิดๆกินอร่อยมากและน้ำแกงมันก็เข้มข้นดีนะคะ เราปั่นใส่ลงไปนี่2กระป๋องนี่โอ้โหข้นทั้งหม้อเลย น่ากินมากกินดีกินดี วันนี้ไปทางภาคกลางใช่ไหมน้ำยาป่านี่หนุ่ม
นะครับภาคกลาง
ของภาคกลางนะเราใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะมันหอมปลาร้าด้วยหอมปลาร้าหอมปลาร้าเราต้มเองด้วยวันนี้นะปลาร้าไม่ซื้อปลาร้าสำเร็จ
ภาคกลาง
ปลาร้าเราต้มเองนี่มันจะถึงปลาร้ามันจะหอมมาก
ถ้าน้ำยาแบบใต้เขาจะใส่ขมิ้นเขาจะไม่ใส่กระชาย นะคนใต้เพราะว่าเขาเป็นปลาทะเลมันจะไม่คาวไม่ต้องไปดับกลิ่นอะไรเยอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นปลาน้ำจืดแต่ปลาช่อนอย่างเงี้ย
อันนี้เรา
ส่วนใหญ่เขาจะใส่กระชาย
เนี่ยมันอร่อยจริงอ่ะ ซดอย่างนี้ก็ได้อร่อยมาก อย่าให้เผ็ดนะ หอมกระชายหอมปลาร้าหอมไปหมด ส่วนพูดถึงว่าน้ำยาป่านี่เราต้องใส่ น้ำปลาร้าให้ถึงหน่อย อย่าขี้เหนียวน้ำปลาร้าถ้าขี้เหนียวน้ำปลาร้านี่มันไม่อร่อย
มันจะเค็มไหม
มันไม่เค็ม เพราะเครื่องที่เราจะปั่นเครื่องเมื่อกี้เครื่องอะนะเราไม่ใส่เกลือเลย เรารอรับแต่ว่าเถอะว่าเราใส่ปลาร้าลงไปเดี๋ยวจะมันพอดีพอดีเป๊ะ ยังแถมมันต้องเติมไอ้น้ำปลาอีกนิดนิดหนึ่งอีกเอาให้มันหอมหอมอีก อร่อยนะใช้ได้เลยเนี่ยลองทำตามนะคะ ถ้าคนไม่กินตีนไก่ก็อย่าใส่ใส่ลูกชิ้นก็ได้นะใช่ไหม เขาเรียกอะไร ลูกชิ้นปลา
เรียกหวน
ภูเก็ตเรียกอวนนะภูเก็ตเรียกอวนเนี่ยลูกกลมๆขาวๆลูกชิ้นปลาถ้าคนไม่กินตีนไก่ใส่ลูกชิ้นปลานั่นก็ได้นะคะ มันก็อร่อย แต่ว่าบ้านเราเรียกอวน ถ้าเราชอบตีนไก่แล้วก็ตีนไก่ใส่ลงไป อร่อย กินเนี่ยลงทุนไม่กี่ตังค์เอง ปลากระป๋องสองป๋อง กระชายซื้อมา4-5 บาทเมื่อเช้า อย่างละนิดละนิดละนิด ซื้อรวมๆกันมาผัก20 บาท มาทำได้ทั้งหม้อ ตีนไก่มา20 บาท ไปหม้อหนึ่งขนมจีนมา22 บาทโลนึง เรากินได้แล้ว เสร็จแล้วมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนะ เมนูเก็บตัว เมนูโควิด เนี่ย อยู่บ้านก็ทำขึ้นมาก็ได้กินนะง่าย ๆนะคะ เห็นแล้วอย่าลืมนะคะแฟนคลับจี้เพ็กนะ เอาไปทำตามกันนะคะไปทดลองทำดูมันจะอร่อยจริง ๆ อร่อย อร่อยจนถ้าคนไม่กินปลาร้าเราก็อย่าใส่ปลาร้าปลาร้าก็นั่นไปเลย ไม่ต้องใส่แคนเซิลไปเลยนะปลาร้าถ้าเขาไม่ชอบอ่ะ
แต่มันจะไม่นัวนะจ๊ะ
แต่ว่าถ้าบ้านเรามันชอบปลาร้าเราต้องใส่ไปหน่อยนึงมันก็หอมไปทั้งบ้านเลยวันนี้หอมมากๆเลย อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตามให้จี้เพ็กด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย แต่หนุ่มชอบแน่รสนี้หอม